คุณผู้ชมเคยเห็นคลิปแนวนี้บ้างไหม
No me mires con esos ojos.
ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปใน TikTok ที่ผมมักจะเจอเป็นประจำเลยนะ เวลาเลื่อนฟีด TikTok เนี่ย มันก็จะเป็นคลิปแนวแบบหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพจริงที่มันดูหลอนๆพร้อมกับเพลงที่ค่อนข้างจะ iconic เป็นหนึ่งในเพลงที่ผมได้ยินบ่อยมากเวลาเจอไอ้พวกแบบภาพเหตุการณ์จริงที่มันเป็นภาพหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเพลงนี้คู่มาตลอดเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นเพลงนี้ด้วย ดังนั้นเราก็จะมาหาคำตอบกันว่าไอ้คลิปแนวนี้มันคืออะไรกันแน่หรือว่าไอ้เพลงประกอบนี้เนี่ยมันคืออะไรทำไมคนถึงชอบเอามาใส่ในวิดีโอหลอนๆหรือว่าความหมายที่แท้จริงของเพลงนี้มันคืออะไร ก็แก้หวัดไม่ดีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับการให้สาระความรู้ที่แค่รู้ไว้ประดับสมองก็พอนะ กับเทรนด์แปลกๆใน TikTok ซึ่งเทรนด์ TikTok ที่ผมจะเอามานำเสนอในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะเกี่ยวกับคลิปหลอนๆที่มันจะต้องใส่เพลงสุด iconic จะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้กันนั่นเอง โดยก่อนที่เราจะไปพูดถึงไอ้คลิปแนวนี้เนี่ยเราคงต้องมาทำความรู้จักกับไอ้เพลงนี้กันก่อนดีกว่านะว่ามันคือเพลงอะไรกันแน่ โดยไอ้เพลงนี้ที่มักจะเอาไปใส่ในคลิปแนวหลอนๆเนี่ยมันก็มีชื่อเพลงว่า
Impacto.
โดยปล่อยจากวง
Enjambre.
ซึ่งเป็นวงร็อกในเม็กซิโก เป็นแนวเพลงร็อก alternative ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเจ็บปวดความรู้สึกทางด้านความรักเอาง่ายๆคือเพลงเศร้าภาษาเม็กซิโกแหละไม่ใช่ภาษาเม็กซิโกดิภาษาสเปนนะเพราะคนเม็กซิโกใช้ภาษาสเปนเด้อซึ่งมันจะมีประโยค iconic ของเพลงนี้ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆเลยก็คือ No me mires so so ho ถ้าเกิดร้องผิดเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยเพราะผมไม่ได้เรียนภาษาสเปนเว้ยซึ่งถ้าเกิดแปลเป็นไทยเดี๋ยวมันก็จะมีความหมายประมาณว่าอย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้น ซึ่งก็อย่างที่ผมพูดไปนะว่าเพลงนี้เนี่ยแม่งเป็นเพลงเศร้าเกี่ยวกับความรัก แล้วทำไมเพลงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่จะต้องเอาไปใส่ในคลิปแนวหลอนด้วยทั้งที่มันเป็นแค่เพลงเศร้าที่เกี่ยวกับความรักเท่านั้นเองอ่ะใช่และด้วยเหตุผลนั่นเองจึงทำให้ผมได้ทำคลิปนี้มาเพื่อหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมแค่เพลงเศร้าจากประเทศเม็กซิโกมาถึงถูกนำมาใส่ในคลิปหลอนๆได้ โดยลักษณะของคลิปแนวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนวแบบภาพที่เป็นภาพที่เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอาเพลงนี้เข้าไปแปะเว้ยยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นโศกนาฏกรรมฆาตกรรมบลาบลาอะไรที่มันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวหรือว่าฉากหลอนๆหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติก็ได้เช่นกันอย่างเช่นแบบตัวตลกในโลกความเป็นจริงไปไล่แบบจุดๆๆบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยที่มันชวนหลอนๆนะแต่ส่วนใหญ่คลิปแนวนี้มันจะไม่ได้เอาฉากที่แบบน้ำแดงสาดกระจายมานะเป็นเอาฉากก่อนที่น้ำแดงสาดกระจายมาแล้วก็เอามาใส่เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอท่านผู้ชมไปดูคลิปแนวนี้ปุ๊บก็จะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเหตุการณ์ในคลิปแนวนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจนสุดท้ายก็ต้องไปส่องคอมเมนต์ดูแล้วก็จะมีกูรูมาให้ความรู้ว่าเฮ้ยไอคลิปแนวนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบลาบลาซึ่งส่วนใหญ่คำตอบที่ได้จากไอกูรูพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นฆาตกรรมระเบิดตูมตามอะไรสถานการณ์นิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ในช่วงหลังๆไอ้คลิปแนวนี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นแนวหลอนนะเว้ยคือบางทีแม่งแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ใส่เพลงนี้เข้ามาคือบางทีแม่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับความหลอนนะเว้ยคือบางทีแบบอะไรไม่รู้อย่างเช่นแบบเนี้ย
No me mires con esos ojos.
อะไรแบบเนี้ยคือแบบอะไรวะใส่มาทำไมแล้วบางทีพอเราไปดูใต้คอมเมนต์ปุ๊บมันก็จะมีกูรูแบบกูรูมั่วที่ก็ใส่ข้อมูลแบบมั่วๆแบบเฮ้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นนะแบบนี้ขึ้นนะเป็นอะไรที่แบบชวนให้เราแบบรู้สึกกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วทั้งที่ความจริงแล้วคลิปแม่งไม่มีอะไรด้วยซ้ำอ่ะ โดยนอกเหนือจากคลิปหลอนๆที่เราจะใส่เพลงนี้เข้าไปแล้วเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะเอาเพลงนี้ไปใส่กับคลิปแนวเศร้าๆก็ได้เพราะอย่างที่บอกไปว่าความจริงเนื้อเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความเศร้าทางความรักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็อาจจะเอาไปใส่กับคลิปเศร้าๆอะไรอย่างนี้ได้อย่างเช่นแบบตัวละครในอนิเมะตายหรือว่าเพลงนี้ไปใส่ในคลิปเศร้าๆก็ได้เช่นกันงั้นเราก็คงต้องมาหาเหตุผลแล้วล่ะว่าทำไมไอ้เพลงเศร้าแบบนี้มาถึงถูกนำมาใส่ในคลิปแนวหลอนๆอะไรอย่างนี้ได้โดยเหตุผลส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องดนตรีหรือว่าทำนองเพลงประกอบอะที่มันชวนทำให้รู้สึกแบบไม่สบายใจรู้สึกน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนมันเอาไป mix แบบเป็นเสียงโทนต่ำอะไรอย่างเงี้ยเสียงร้องให้มันต่ำลงก็ทำให้รู้สึกแบบน่ากลัววังเวงมากขึ้นทั้งๆที่เนื้อเพลงจริงๆแม่งเกี่ยวกับแค่แบบคนเศร้าเกี่ยวกับความรักเศร้าๆอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองนะ โดยสรุปแล้วเนี่ยคลิปแนวนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากที่คนเอาเพลงของคนเม็กซิโกที่ผมได้พูดชื่อข้างต้นไปว่าผมขี้เกียจให้ Siri พูดและโดยเอาเพลงเพลงนั้นที่เป็นเพลงเศร้าเกี่ยวกับความรักเนี่ยมาใส่คลิปแนวหลอนด้วยความที่ว่าดนตรีในเพลงเศร้าเกี่ยวกับความรักนั้นเนี่ยมันมีความแบบน่ากลัวทำให้รู้สึกไม่สบายใจและยิ่งทำให้ปรับเป็นเสียงโทนต่ำอีกยิ่งทำให้รู้สึกน่ากลัวเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆอาจจะไม่มีสาระอะไรมากเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดข้อมูลผมผิดพลาดประการใดแต่ก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเจ้ามาข่าวด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ